สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมเข่งมะพร้าวอ่อน สูตรไม่ง้อใบตองค่ะ เราก็จะทำใส่ในพิมพ์ซิลิโคนดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวแป้งก็จะมีความนุ่มหนึบ หอมหวานเพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นลงไป ผสมของแห้งให้เข้ากันดีค่ะ จากนั้นเราก็จะทยอยใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ ทยอยใส่น้ำสะอาดลงไปสลับกับการนวดแป้งเพื่อให้แป้งแล้วก็น้ำตาลละลายดีค่ะ สำหรับแป้งแล้วก็น้ำตาลของเราละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนวดแป้งสักประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มนะคะ พอแป้งของเราเนียนนุ่มดีแล้ว เราก็จะใส่น้ำสะอาดส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ละลายแป้งให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาถี่ แล้วก็แบ่งแป้งเป็นสามถ้วยเท่าๆกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะทำเป็นสามสีค่ะ สำหรับสีแรกนะคะ เราก็จะใส่เป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะ สำหรับความเข้มของสีเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ สีต่อไปก็จะเป็นสีม่วงวินเนอร์ค่ะ ผสมให้เข้ากันดีนะคะ ส่วนสีสุดท้ายก็จะเป็นสีชมพูวินเนอร์ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะเพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ สำหรับเนื้อมะพร้าวอ่อน เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนๆให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะนำพิมพ์ซิลิโคนขนาด ห้า เซนนะคะ มาทาด้วยน้ำมันพืชบางๆค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์นะคะ สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ไม่ง้อใบตอง เราไม่มีใบตอง เราก็สามารถใช้พิมพ์อย่างอื่นแทนได้ค่ะ พอเราทาน้ำมันพืชเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักแป้งแต่ละสีใส่ลงไปให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ ก็ตักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้สีละหกชิ้น รวมเป็นทั้งหมด สิบแปด ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมนึ่งขนมกันนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดจัด น้ำเดือดจัดดีแล้ว หรี่ไฟลงให้เหลือไฟกลาง จากนั้นเราก็จะนำซึ้งขนมมาวาง ปิดฝาหม้อ แง้มฝาหม้อไว้นิดหนึ่งเพื่อระบายความร้อน เดี๋ยวเราจะนึ่งต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ขนมเข่งมะพร้าวอ่อนของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เปิดออกมาสีสวยหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สยกออกพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ สำหรับขนมของเราก็เย็นสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาแกะขนมออกจากพิมพ์ค่ะ แนะนำให้พักขนมไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เราก็จะสามารถแกะขนมออกจากพิมพ์ได้แบบง่ายๆค่ะ ได้แล้วนะคะ สวยงาม สีสันหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันนะคะ เนื้อขนมก็จะมีความเหนียวนุ่มหอมหวาน เพิ่มความอร่อยด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ